เคเมื่อกี้ไลฟ์สดมีปัญหานิดนึงเนาะ พูดคุยกันแล้วคือมีปัญหานิดนึงไม่เป็นไร แล้วก็มาพูดคุยกันนิดนึงละกันเดี๋ยว45เดี๋ยวจะปิดแล้วละ ทุกคน คนไลฟ์สดมีชอบมีปัญหาปัญหานะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรแล้วก็มาพูดคุยกันได้กันต่อ สรุปรอบที่7ใช่เลยครับพี่พลอย นี่มันรอบที่7แล้วทุกคน เหนื่อยมากเลยการไลฟ์สดเนี่ย มาเป็นกี่ชั่วโมงแล้วจ๊ะ7รอบ7นาทีอะไรต่างๆนะทุกคน พูดผิดเนี่ยขออภัยนะ มาเป็นหลายชั่วโมงแล้วครับทุกคนเหนื่อยมาก 100% yes 100% มากเลยทุกคนโอ้เหนื่อยอะ แต่ไม่เป็นไรคือทุกเราก็มาคุยกันได้เนาะไม่เป็นไร เดย์นะก็จะปิดไลฟ์กันแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปทำโปสเตอร์กันต่อในปี68นะเพราะว่าจะมีละครเรื่องใหม่มาเต็มๆเลย เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันสักนิดนึงเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวในปี68นี้นะครับก็จะมีทั้งละคร ทั้ง ซีรีส์วายมีซีรีส์มีละครวายรวมกัน มาเป็นจักรวาลเลยจ้า แต่ถึงแม้ว่าในซีรีส์วายละครวายอาจจะอยู่คนละค่ายกันแต่ว่าก็เป็นช่องหลักเหมือนกันนะครับทุกคนเป็นช่องสำคัญนะ เดี๋ยวในปี68นี้นะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับส่วนโปสเตอร์นะครับก็ ส่วนโปสเตอร์ก็เดี๋ยวเราจะทำกันก่อนสักนิดนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวจะทำโปสเตอร์ก่อน รวมละครทั้งหมดในปี68เลยเดี๋ยวถ้าเราทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราโพสต์ ชวนให้ทุกคนได้ดูกันนะว่ามีละครเรื่องไหนที่แบบน่าสนใจนะครับส่วนการโหวตนะครับเดี๋ยวปีนี้เนี่ยแน่นอนนะครับก็จะมียกตัวอย่างเช่นละครยอดเยี่ยม อะไรนะ ละครยอดเยี่ยม นักแสดงชายนักแสดงหญิงอะไรต่างๆประมาณนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคิดละกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ถึงวันของเรานะยังไม่ใช่ของเรานะยังไม่ใช่ของเรานะทุกคน เดี๋ยวเราขออนุญาตลองคิดนึงละกันเนาะว่า ให้มันมีอะไร มีรางวัลอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวค่อยคิดละกัน เดี๋ยวในปีเดี๋ยวส่วน ละครเรื่องใหม่เดี๋ยวเราก็จะทำใน อะไรนะ teaser อะไรนะ เขาเป็นสั้นๆนิดนึงนะครับทุกคนแล้ว เดี๋ยวทำคลิปสั้นๆละกันเนาะ รวมละครทั้งหมดในปี หน้าเลยนะครับเดี๋ยวทำละครเดี๋ยวทำ สั้นๆเรื่องสั้นๆนิดนึงละกันว่า ในเรื่องมันเป็นยังไงเดี๋ยว จะได้ดูเต็มๆในปีหน้าเดือนไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะ ทำตอนไหนนะครับเดี๋ยวรอว่าละกันเพราะว่าช่วงนี้มีแต่เรื่องยุ่งๆมีแต่ ยุ่งๆวุ่นวายวาวุ่นมากแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมาว่างลงคลิปด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะลงคลิป อะไรนะ ลงอะไรนะ ลงคลิปเกี่ยวกับอัปเดตเกมซัมกุระนะครับทุกคน เรายังไม่ได้พูดคุยกันอัปเดตอะไรเลยนะครับทุกคน เนาะ อ่ะการบันทึกไลฟ์สดยังไม่พร้อมใช้งานโอ้ใจร้ายมาก ไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวส่วน เราละครเราพูดไปแล้วใช่ปะเราพูดไปแล้วเนาะ ละครในปี68ละครวายซีรีส์วายซีรีส์อะไรเอ่ยอะไรแบบนั้นนะครับทุกคนเนาะ รอดูได้เลยนะครับเดี๋ยว แค่บัตเตอร์คือแบบว้าไปเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะว้าเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนแต่บางเรื่องอาจจะมีเนื้อเรื่อง ซ้ำซากอยู่บ้างนะครับทุกคนนี่อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วน เจ้าของค่าย My Sakura The Music เนี่ย ก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะทำอย่างเต็มตัวเปิดเต็มตัว เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่เราเคย ทำเพลงเรื่องอะไรนะทำเพลงอะไรนะ รักนะจ๊ะ ได้ยินไหมเธออะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนของ เพลงประกอบละครรักกันสุตานะครับทุกคน เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีเพลงอีกเพลงนะคะคือ เรารักกันนะครับก็เพลงประกอบละครในเรื่องรักกันสุตาเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะร้องเพลงคู่นะคะคือ โต้กับน้ำนะครับทุกคนยังจำ คู่นี้คู่ที่สุดฮอตกันได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมีรางวัลคู่จิ้นสุดฮอตด้วยนะ <laughs> สุดฮอตเนี่ย โอเค เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็จะมี วงอย่างเป็นทางการคือวง อะไรนะ วงเล็กๆก่อน แล้วก็ Lady Melon มาหลังนะครับ เดี๋ยว Lady Melon เนี่ยก็จะมาก่อน ส่วน Red Love ก็จะมาหลัง แต่ Red Love เนี่ยก็ทำ reaction พวกแบบ เพลงอะไรนะ เพลงของ Lady Melon นะ เดี๋ยวทำในช่วงปีหน้าละกันเนาะ ปีนี้ทำไม่ได้จ้ะ เพราะว่าเราร่วมงานกับน้องคิตตี้นะ แต่ว่าน้องคิตตี้จะเป็นคนปล่อยเพลงก่อน ส่วนเราก็จะปล่อยเพลงมาหลังนะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิด 50 ละกันนะ จะได้คุยเต็มที่นิดนึงละกันนะครับ ตอนนี้กี่ชั่วโมง ตอนนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย โอเค 6 นาที โอ้โห อีกนาน อีกนาทีเนาะ เดี๋ยวสักนิดนึงละกันนะครับทุกคน ส่วน เดี๋ยวเล็บเล็บหน้า เดบิวต์แรกเนี่ย เดี๋ยวจะให้น้องคิตตี้ทำเป็นคนทำก่อน เดี๋ยวเราจะทำเป็นคน เดี๋ยวเราทำเป็นหลังละกันเนาะ เพราะว่าเราก็ศึกษา แนวบอยแบนด์ในเพลงบอยแบนด์ของแล้ว โดยเฉพาะเพลงเศร้า ส่วนหญิง ส่วนอะไรนะ เกิร์ลกรุ๊ป ก็เกิร์ลกรุ๊ปเนี่ยก็เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวเราจะทำเก่งเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องคิตตี้เป็นคนทำก่อนละกันเพลงเดบิวต์แรก เพราะว่าตอนนั้นคือเรายังไม่ค่อยศึกษายังไม่ค่อย แน่ใจแน่ชัดนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อย รู้จัก T-Pop นิดนึงเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยทำแนวแบบนี้อยู่แล้ว แต่นี่คนหนึ่ง คนเดิมอีกแล้วก็จะทำ พวก จุดเริ่มต้นของวง Red Love เนาะ เราคิดไอเดียเจ๋งว่าให้ทำเป็นวงเลยไหม เราก็คิดเลยว่า เราจะคิดว่าเราเอา ที่น้องเป็นคนตั้งเอาทำเป็นช่องตัวเองเลยไหม แล้วก็คิดแบบว่าก็คิดไปเลย เพราะว่าจะได้ทำ เหมือนนิดนึงเนาะ จะได้ทำเหมือนอย่างยกตัวอย่างเช่น วงบาสวงใดนะ แต่วง LYKN ไม่มีจ้า มีแต่ค่ายอย่างเดียวจ้า ค่าย ไลเซอร์มิวสิกจ้า ทุกคน เดี๋ยวจะปิดไลฟ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะ เดี๋ยว ปีหน้าก็เดี๋ยว วงบอยแบนด์อย่างวง Red Love วงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง Lady Melon ก็จะเตรียมตัวทำ เพลงอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนรอดูอีกแน่นอนนะครับ เจอกันใน ปีหน้านะครับ ทุกคนเร็วๆนี้นะครับ ใครมาเขาก็สามารถบอกกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะปิดไลฟ์กันแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว สัปดาห์หน้าเตรียมตัวติดตามรับชมใน ละครสั้นอะไรละครสั้นอะไรนะ ละครสั้น กี่ตอน5ตอนบวชตอนพิเศษคือเรื่อง รักนะลุงซานต้าคลอสที่รักนะครับน้องคิตตี้เป็นคนขอให้ทำภาคต่อนะคะ เดี๋ยวภาคต่อจะเป็นไงบ้างเดี๋ยวรอดูแน่นอนนะครับในวันเสาร์หน้าวันที่21ธันวาคมเวลา6โมงเย็นนะครับหรือ1ทุ่มนะครับไม่แน่ใจนะ เพราะว่าพี่ไม่ค่อยแน่ใจอยู่แล้วเพราะว่าส่วนใหญ่พี่ก็จะ ลงเวลา6โมงเย็นอยู่แล้วแต่บางครั้งก็ลง1ทุ่ม ตรงบ้าน2ทุ่มครึ่งอยู่บ้านนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่แน่ใจอยู่แล้วครับทุกคน มาแล้วสวัสดีครับ ใครหรอขอดูหน่อยขอดูหน่อยนะ อันนี้เราไม่แน่ใจนะ แต่ว่าน่าจะเป็น FC ใหม่นะโอ้โหมา5คนเลยเหรอ หรือว่า4คนไม่แน่ใจนะเพราะว่า เมื่อกี้เราก็มาดูนี่เนาะ อ่ะเดี๋ยวปิดไลฟ์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปใหม่นะครับเดี๋ยวคลิป เรื่องรักนะลุงซานต้าคลอสจะเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับในวันเสาร์นี้เป็นต้นไปนะครับ เดี๋ยวจบในวันที่31ธันวาคมนี้ก็คือตรงกับวันสิ้นปีพอดีเลยนะครับ โอเคเราขออนุญาตปิดไลฟ์กันแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดชอบกันด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจให้เรากันด้วยนะครับโอเคเจอกันใหม่ใน สัปดาห์หน้านะครับโอเคเจอกันใหม่บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย